สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยในยามเย็นนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยมารีวิว MITSUBISHI TRITON นะครับ 4 ประตูนะครับ เป็น Triton Plus นะครับ 2.5 GLX นะครับ ตัวนี้ นี่ ครับผม ปี 2016 ครับ ตัวนี้สีขาวสวยงามนะครับ เดิมๆเลย นี่ คันนี้นะครับ น่าชมแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรถกันนะครับ ก่อนติดตามนะครับ ก่อนชมรถนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้กับเซลโยสักนิดนึงก็ยังดีนะครับผม โอเค ครับผม ด้านหน้านะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับ โลโก้ มิตซูบิชิสวยๆ งามๆนะครับ ตามมาด้วยไฟ daylight นะครับ สวยๆเลยนะครับผม แล้วก็ไฟตัดหมอกครับผม ตามมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับผม ตัวนี้นะครับ ได้แม็กอลลอยนะครับ เดิมจากศูนย์เลยนะครับผม 4 ประตูนะครับ กระจกมองข้างโครเมียมนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไล่มาด้านหลังนะครับผม โลโก้ Triton Plus นะครับ ตัวสูงนะครับ ตัวนี้ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีโลโก้ แล้วก็มือจับโครเมียม กล้องหลังนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับ น่าใช้แค่ไหน นี่ครับผม ด้านในนะครับ สวยงามมากนะครับเบาะหนังนะครับ นี่ปึ๊บ สวยงามมาก เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ Triton Plus นะครับ 4 ประตูออโต้นะครับ ตัว GLX นะครับ 2.4 นี่ครับผม สวยงามมาก เดี๋ยวล้างเสร็จเดี๋ยวเราจะไปขายกันเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ตั้งขายได้เลยนะครับ MITSUBISHI TRITON 2.4 GLS นะครับผม ตัวนี้นะครับ ปี 2016 สีขาวนะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เราขายอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจทักมาคุยกันได้เลย